EP ที่ 2 แล้วครับผมทุกคนครับนี่
ไหนใคร move on ไม่ได้ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
EP นี้มันต้องมีอะไรที่มันแบบมากกว่า EP 1 นะครับผมพี่ทีมงานครับ
แค่ชื่อมันก็ฟังดูแบบน่าจะเร่าร้อนเหมาะกับ summer อะไรอย่างงี้อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคน เย้ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับเค้กค่ะ
สวัสดีค่ะ เนเน่ Influencer of Influduction นะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวายป้ายยา EP 2 ค่ะทุกค
EP ที่
น
2 แล้วครับผมทุกคนครับนี่ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผม EP แรกย้อนกลับไปดูเลย
ไหนใคร move on ไม่ได้ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ หนูด้วยค่ะ
EP นี้มันต้องมีอะไรที่มันแบบมากกว่า EP 1 นะครับผมพี่ทีมงานครับ
วันนี้มีกี่เรื่องคะพี่สปอร์ต
เห็นว่ามีสี่เรื่อง
อุ้ยรอบนี้4เรื่องเลยเหรอ
เรื่องเกี่ยวกับ Four Season หรือสี่ฤดู
ฮะนี่เราจะมาฟัง 4 ฤดูหรือ Four Season อะนะ
บอกก่อนเลยว่าวันนี้เจ้าของเรื่องมาเอง นักเขียนที่แต่งนิยายมีชื่อว่ามอคค่าปั่นใส่วิปข้าว
มาเลยค่ะ ตอนนี้คือแบบปั่นหูรอละ อยากฟังเต็มที่แล้วว่าแบบมันจะฟินขนาดไหน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Influduction แล้วก็ Mocha นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง verse ซึ่งเราจะมีทั้งหมด 4 verse ซึ่งหนังสือทั้ง 4 verse นี้ก็จะเป็นซีรีส์ แล้วเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะขายหนังสือเป็นซีรีส์อย่างเงี้ยให้กับต่างประเทศได้ยังไงเนาะ ซึ่งซีรีส์เนี้ยเราก็จะถูกจัดเซตให้เป็น Love Season แล้วก็เป็น Color Verse Love Season ก็คือว่าเราจะแบ่งความรักของแต่ละคู่เนี่ยออกเป็นตามฤดูกาลในแต่ละปีก็คือแบ่งเป็น 4 ฤดูกาลก็คือฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดู autumn ก็คือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนาะแล้วก็ winter ซึ่งในแต่ละฤดูเนี่ยก็จะมี verse เข้าไปเกี่ยวข้องในแต่ละ verse ก็อย่างเช่น ฤดูฝนก็จะเป็น rain verse อันนี้เราก็จะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว อย่างฤดูที่ 2 เป็น summer เนี่ย summer มันก็จะต้องแบบ hot hot ร้อนแรงหน่อยก็จะเป็น cake verse เข้ามา ซึ่งแบบว่าใน cake verse เนี่ยปกติเราจะเจอในหนังสือฆาตกรรมเยอะ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นฆาตกรรมแบบเช็ดเลือดแล้ว แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ส่วนอันที่ 3 ก็คือเป็น autumn นะคะ ก็คือใช้ color verse เข้ามา คือ autumn เนี่ยมันเป็นฤดูกาลที่มีสีสันที่สุดในปี เพราะฉะนั้นมันก็มาถูก cross กับ color verse color verse เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังอีกเช่นกัน และอันสุดท้ายนะคะเป็น dream verse dream verse นั้นอาจจะยังไม่คุ้นเคยสำหรับชาวไทยเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่าเวลาไปขายต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีคำถามว่าอ่านแยกได้ไหมอ่านแยกได้ แต่ถ้าคุณอ่านได้ทั้ง 4 เล่มเลย มันก็จะสนุกมาก เพราะว่ามันจะมีตัวละครบางตัวที่จะเกี่ยวข้องกันต่อเนื่องกันไปมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่มแรกสำหรับ Rain Verse นั้นจะเป็นยังไงนะคะ เราจะมาเข้ากันที่ verse ที่ 1 ก่อนเลยนะคะ verse เนี้ยหลาย ๆ คนจะรู้จักอยู่แล้วก็คือ Rain Verse นะคะ ก็คือหนังสือในเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่อง Rain Shine แววเสียงฝนพรำ
นี่เป็นไงแค่ชื่อเรื่องก็เป็นไงหน้าอะไรหน้าอะไรฤดูอะไร
แน่นอนมากว่าฝนพรำ
ถูก <laughs> ไม่ใช่สิครับหน้าฝนสิครับ
อุ้ยทำไมเรื่องนี้มันมีกลิ่นอายแบบฝนพรำเหรอใช่รู้สึกมันเหงาเหงาอ่ะ
ตอนนี้เดาทางไม่ออกเลยว่าสี่ฤดูจะเล่นยังไงคือจะเล่าเรื่องไปในทางไหนคือโซก็คิดว่าน่าจะรักที่เกิดในฤดูฝนอ่ะ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละเพราะวันนี้เราพูดถึงเรื่องสี่ฤดู
ใช่
ตอนนี้คือแบบไม่ไหวละใจร้อนไงก็คือแบบอยากฟังแล้วค่ะคุณพี่จัดมาได้เลยค่ะ
Rain Verse เนี่ยเขาจะมีกฎอยู่ว่าหูเราจะดับเวลาฝนตกแต่เราจะได้ยินเสียงของใครคนหนึ่งเนี่ยในหูและสามารถพูดคุยกันได้ว่ากันว่าเสียงนั้นน่ะคือเสียงของเนื้อคู่ทีเนี้ยในเรื่องอ่ะน้องแวร์ซายซึ่งแวร์ซายเนี่ยเขามีพี่ชายชื่อวอซอ
วอซอ
วอซอเนี่ยได้จากไปแล้วแล้วเขาก็ทิ้งพี่ไทจิซึ่งเป็นแฟนของพี่วอซอเนี่ยคอยดูแลแวร์ซายให้พี่ไทจิก็บอกว่าเขากับวอซอเนี่ยเจอกันก็เพราะ Rain Verse เหมือนกันนะเจอกันแบบนี้แบบนี้เพราะว่าแวร์ซายเนี่ยเขาอยู่กับพี่ไทจิมาตลอดตั้งแต่พี่วอซอจากไปเขาก็จะได้เห็นความรักของพี่ไทจิที่มีต่อวอซอเนี่ยมาตลอดเลยว่าเขาว่ารักกันมากแค่ไหนอะไรมากแค่ไหนแล้วก็มีความรู้สึกว่าประทับใจถ้าจะมีความรักสักครั้งของตัวเองเนี่ยก็อยากจะมีความรักแบบพี่วอซอกับพี่ไทจิเพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็เลยแบบตั้งอกตั้งใจพอวันหนึ่งอ่ะเขาเกิดความที่แบบว่าตัวเองไม่รู้ว่า Rain Verse อ่ะมันเกิดกับตัวเองอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงความโบบาของนางก็คือว่านางอ่ะเป็น first jobber ใช่ไหมนางก็เข้าไปทำงานในบริษัทใหญ่แล้วทุกคนในแผนกอ่ะทุกคนก็โยนงานมาให้แหละว่าไม่มีใครสอนงานนางก็ต้องเรียนรู้งานเองถึงแม้จะท้อจะแบบว่าใจนี่ยังไงก็พูดไม่ได้เพราะว่าตัวเองเป็นน้องเล็กสุดในแผนกทีนี้มีอยู่วันหนึ่งทุกคนออกจากแผนกไปหมดแล้วก็ปิดไฟอะไรเรียบร้อยก็เหลือแค่โต๊ะตัวเองแล้วโต๊ะอ่ะมันนั่งหันหลังให้กับหน้าต่างมันเลยมองไม่เห็นว่าฝนตกแล้วปรากฏว่าได้ยินเสียงคนคุยอ่ะในหูไปไปไล่แมวอะไรอย่างเงี้ยแบบวอซอก็แบบเสียงอะไรวะเอ๊ะฉันอยู่คนเดียวทำไมมีเสียงอะไรอย่างงี้ออกมาก็ปรากฏว่าเพ่นจ้าก็คิดว่าตัวเองอะโดนผีหลอกแล้วก็แบบความที่ว่าฝนมันตกมั่งไม่ตกมั่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หูดับเดี๋ยวก็หูไม่ดับแล้วก็แบบตัวเองก็เลยกลัวผีไปจนถึงบ้านพอไปจนถึงบ้านปุ๊บก็ไปเล่าเรื่องให้พี่ไทจิฟังว่าเออเนี่ยพี่มันแบบเกิดอย่างงี้พี่ไทจิก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่มันอาจจะแบบตอนพี่อ่ะก็เจอกับวอซอก็เพราะแบบนี้เหมือนกันนะมันจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นเสียงของหนูคู่ก็ได้วาไซก็เกิดแบบเป็นประกายขึ้นมาว่าอุ๊ยยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
ซึ่งอีกฝ่ายอ่ะเขาก็รู้เห็นมาตลอดเลยเพราะว่าเขาเป็นผีในห้อง ทีนี้มันก็จะเกิดโจทย์ขึ้นมาแล้วว่าอ่ะแล้วผีในห้องมันจะเป็นเนื้อคู่กับคนได้อย่างไรเป็นได้อย่างไรนั้นต้องติดตามในหนังสือเรื่องเรนชายว่าวเสียงฝนพรำค่ะ
น่าสนใจมากเรื่องนี้
เปิดซีซั่นมาด้วยฤดูฝนเป็นยังไง
แปลกใหม่เลยนะเรื่องเนี้ยมันเกิดอยู่ดีๆก็เกิดว่าเอ้ยภาวะหูดับคืออะไรแล้วมีเสียงเนื้อคู่เข้ามาแล้วเนื้อคู่จะเป็นผีหรือเป็นคนหรือเป็นใช่ไหม
เอาจริงคือแบบทุกคนต้องมีประสบการณ์ที่แบบได้ยินเสียงแปลกๆอะไรอย่างงี้บ้างแต่ว่าเฮ้ยใครจะไปรู้ว่ามันสามารถมาเป็นพล็อตที่ว่าเป็นเสียงเนื้อคู่เราแล้วคือเสียงเนื้อคู่เราเนี่ยดันเป็นแบบผีในห้องอีกเฮ้ย
แต่ว่าพี่มอคค่าเขาก็spoil มาให้เราได้ไปตามอ่านมันต่อไงน่าสนใจน่าสนใจเรื่องนี้เธอมาพร้อมกับฝน
เราก็อันนี้เป็นซีซั่นที่ 2 นะคะ เป็น Summer Crime ซึ่งภาษาไทยคือนาฏกรรม Summer
Summer นี่น่าจะฤดูอะไรนะ
Summer ฤดูหนาวดิ
อุ้ยแอบ
<laughs> แห้งแล้วเนี่ยมุกนี้แห้งไปหมดแล้ว
แค่ชื่อมันก็ฟังดูแบบน่าสนใจแล้วป้าดูแบบน่าจะเร่าร้อนเหมาะกับ
เราร้อน
summer อะไรอย่างงี้อุ้ยน่าจะมีความแซ่บเนาะ
สำหรับใครที่ยังไม่รู้นาฏกรรมแปลว่า
แปลว่าการแสดงการร่ายรำการเต้น
อ่า
การออกลวดลายลีลาเย้ายวน
เป็นเกี่ยวกับ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปฟังพร้อมๆกันกับโซ่ครับไปกันเลยครับ
คือเรื่องของเรื่องอ่ะมันจะมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งซึ่งเป็นเกาะของยากุซ่าซึ่งแบบว่าใครๆก็รู้ในพื้นที่นี้ว่าไม่ควรจะไปเฉียดใกล้แต่ว่ามันจะมีรีสอร์ทซึ่งมันจะเรียกว่าชื่อว่าเกาะไคโตะน้อยกับไคโตะใหญ่ไคโตะใหญ่เจ้าของอยู่ไคโตะน้อยซึ่งใหญ่กว่าไคโตะใหญ่เนี่ยเป็นรีสอร์ทแต่แบบว่าเดี๋ยวไม่ใหญ่ไงเพราะฉะนั้นไคโตะเกาะเล็กกว่าแต่เจ้าของใหญ่กว่าก็จะต้องเป็นไคโตะใหญ่ไคโตะเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าทะเลลึกในตำนานของเกาะไคโตะเนี่ยเขามีตำนานว่ามีทองคำสมัยสงครามโลกครั้งที่2ถูกเก็บเอาไว้อยู่เป็นพันตันแต่ว่าไม่มีใครได้เคยเห็นมาก่อนมันเป็นเรื่องเล่ามันเป็นตำนานแต่ว่ามันก็มีคนที่เข้าไปพิสูจน์มากมายก่ายกองว่าจริงไหมถ้าได้มาแล้วทองคำสมัยสงครามโลกถ้ามาขายตอนนี้ตั้งยิ่งกว่าตั้งตัวได้เลยนะเป็นเศรษฐีเลยนะมันก็จะมีผู้ท้าทายเข้าไปอยู่เรื่อยๆแต่ว่าคนที่เข้าไปไม่เคยมีใครได้ออกมาบอกเลยว่าเปิดแค่ฉากแรกก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นต้องไปดูเอานะคะแล้วก็เรื่องนี้เราใช้คอมเป็นเค้ก verse ในเรื่องเนี่ยเงื่อนไขของมันคือมันจะเป็นเค้กกับส้อมส้อมอ่ะจะเป็นคนที่ไม่รู้รสไม่รู้อะไรเลยแต่ว่าจะได้กลิ่นของเค้กแล้วเรื่องนี้นะคะปกติเรื่องอื่นส้อมกินเค้กอันเรื่องนี้เค้กกินส้อมจ้า
ยังไง
ส่วนเขาจะกินกันยังไงนั้นต้องไปติดตามในเรื่องอีกเช่นกันนะคะพอถึง 2024-2025 แล้วเราจะมาเป็นยากุซ่าแบบเดิมๆ conversation เดิมๆแบบว่าโบราณโบราณรักฆ่าอุ้มฆ่าอย่างเดียวนั้นเป็นไปไม่ได้แล้วยากุซ่าต้องเปลี่ยนใหม่ต้องมาติดตามกันได้ที่ Summer Crime นะคะ
ก็เป็นเกี่ยวกับยากูซงยากูซ่ามีเกาะอันนั้นที่เข้ามาแบบทำคดีเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อีกให้มาสืบหาเรื่องถ้าเป็นในซีซั่นนี้โซ่ว่ามันหลายเรื่องราวนะที่เขาแบบมัดรวมกันมาอย่างเช่นประวัติศาสตร์ผจญภัย ต่อสู้แอคชั่นอย่างเงี้ยโซ่ว่าอันนี้น่าจะครบรสมากๆ
คือเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่ นักเขียนเขาพูดนี่จำได้แค่เค้กกินส้มส้มกินเค้ก
โอ้โห คือเรา แบบจดจ้องอยู่แต่ตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่พอเขาพูดปุ๊บตาโตเลยอะไรอะเค้กกินส้มอ๋อขนมหวานอะไรอย่างนี้
เรื่องอื่นเขาจะเป็นแบบว่าใช้ส้อมกินเค้กปกติแต่ว่าของเรื่องนี้คือตำนานเขาเปลี่ยนไปกลายเป็นแบบว่าเค้กกินส้อมก็แอบงงแต่ว่ามันจะไปกินกันได้ยังไงงงมากเลย
มาเรามากันที่เล่มที่ 3 กันเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ Autumn Disrupt
รบกวนรักหน่อยนะคะนี่รบกวนหน่อยได้ไหมล่ะ วิ บอกไม่ซีรีส์เอ้ยนิยายนิยายนิยาย ไม่มีไม่มี
ความเร่าร้อนของ summer ไปละถ้าหน้านี้มันน่าจะมีความแบบ autumn ต้องมีความอบอุ่นหรือเปล่า
อ่ะเรื่องนี้ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมใช่ไหมครับไปฟังกันเลยครับ
เรื่องนี้เราใช้กฎของความเป็น color verse color verse ก็คือว่าคนนึงอ่ะจะมองไม่เห็นสีชั่วชีวิตเขาอ่ะเขาจะมองเห็นแต่สีขาวดำแล้วเราก็ใส่กฎเข้าไปให้เพิ่มว่าถ้าอายุ
อืม อ๋อ
30 แล้วยังหาเนื้อคู่ไม่ได้หาโพรบไม่ได้โพรบก็คือคนที่เราไปสบตาด้วยแล้วมองเห็นสีสันมองเห็นอะไรพวกนี้มองเห็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีขาวดำอ่ะคนนั้นจะเป็นเนื้อคู่ของเราทีนี้ในวันที่เซจิพระเอกของเราเนี่ยเราจะมีพระเอกหนึ่งพระเอกสองพระเอกหนึ่งเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูเปลี่ยนเขาจะเรียกว่าฤดูสารทคือจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยมันก็จะมีงานเทศกาลฤดูสารทเซจิในวันที่อายุ 29.5 ก็คืออีกนิดเดียวจะ 30 แล้วฉันจะตาบอดแลไม่แลแล้วแต่ว่ายังหาเนื้อคู่ไม่ได้ยังไม่สบตากับใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเซจิเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของร้านหนังสือรู้ไหมทำไมเซจิถึงเป็นเจ้าของร้านหนังสือเพราะว่าในหนังสือมันมีแต่สีขาวดำมันไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาทรมานกับชีวิตทีนี้ในขณะที่แบบว่าเราจะ30แล้วเนี่ยมันก็มีสัญญาณเตือนแล้วว่าแบบอยู่จะมองไม่เห็นแล้วนะอันนี้นะด้านไปเกิดตอนที่จะข้ามถนนพอดีพอกำลังจะข้ามถนนปุ๊บภาพก็ตัดมืดไปเลยเซจิก็ทำตัวไม่ถูกว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆก็มีเสียงชายหนุ่มของคนนึงมาจับแขนบอกเดี๋ยวผมพาข้ามนะครับพอข้ามเสร็จไปปุ๊บตาดันกลับมามองไม่เห็นแต่ดันไม่เห็นแล้วว่าใครเป็นคนพาตัวเองข้ามถนนมาเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เดินกลับมายังร้านหนังสือซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสวนสาธารณะของเมืองแหละว่าวันนี้ที่สวนสาธารณะเดินมีงานเทศกาลฤดูสารทมันก็เลยมีการแสดงดนตรีมีการอะไรอย่างนี้พอเสียงนักร้องขึ้นปุ๊บเซจิก็จำได้ทันทีเลยว่าเสียงเนี้ยคือเสียงที่คนที่พาเขาข้ามถนนเมื่อกี้เขาก็รีบวิ่งเข้าไปดูฝ่าดงติ่งทั้งหลายแหละที่มีป้ายมีอะไรก็คือทำให้ได้รู้ว่านักร้องที่อยู่บนเวทีอ่ะก็คือเป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่งก็คือแบบว่าเป็น
ทำไมครับ อ๋อ เข้าใจละ
someone ที่มีชื่อเสียงพอแบบว่าจังหวะที่แบบว่ากำลังมุดมุดหายอยู่เพื่อที่จะไปดูหน้าคนที่แบบพาตัวเองข้ามถนนมาก็เกิดไปสบตากันเข้าแล้วอยู่ดีๆก็คือเห็นใบไม้เปลี่ยนสีใบเหลืองใบเขียวใบแดงโผล่ขึ้นมาเต็มตาไปหมดก็เลยเกิดอาการช็อกแล้วก็เป็นลมไป แต่ว่าเซจิก็ได้รู้ว่าคนนี้แหละเนื้อคู่เรา แต่ก็ไม่สามารถบอกใครได้เพราะว่าคนที่อยู่บนเวทีคนนั้นห่างจากเราเป็น10 ปี เป็นเด็กน้อย เป็นเด็กที่เป็น rock star ในขณะที่ฉันเป็น mono ขาวดำใช้ชีวิตมืดๆดำๆอยู่ในร้านหนังสือทึมๆอะไรอย่างนี้ แต่โชคชะตาเนาะเซจิก็แบบว่าอยากหาคนมาแบ่งพื้นที่ร้านเช่าทำร้านกาแฟ อีกคนที่เสนอหน้ามาคนแรกก็คือเรียวตะน้องบนเวทีคนนั้นนั่นเองจะแบบไม่ให้เขาทำก็ไม่ได้เพราะว่าตัวเองก็อยากได้ให้คนมาเช่าพื้นที่เสร็จแล้วเรียวตะเขาก็เริ่มสังเกตเซจิว่าเอ๊ะทำไมเซจิดูเหมือนแบบมองไม่เห็นสีหรือนู่นหรือนี่ก็เลยไปศึกษามาก็เลยได้รู้เรื่อง Color Verse ความแสบของเรียวตะก็คือว่าเซจิเขาก็เข้าไปนับสต็อกเขาก็เอาหนังสือกั้นไว้เพื่อไม่ให้ประตูมันปิดพอเรียวตะมาถึงปุ๊บนางทำเป็นว่านางไม่รู้เรื่องว่าประตูมันเสียนางก็เขี่ยกล่องออกแล้วประตูก็ล็อกตึ้งก็คือใช้เวลาสักพักหนึ่งเพื่อที่จะแบบใช้เวลาอยู่ด้วยกันเซจิพยายามไม่สบตากับเรียวตะเพราะไม่งั้นนะเดี๋ยวตัวเองจะแบบเห็นสีแล้วแบบช็อกรับไม่ได้เป็นลมไปโปะแต่สุดท้ายก็คือจับได้ว่าเซจิรู้แหละว่าเรียวตะเป็นเนื้อคู่ตัวเองเซจิก็บอกว่าผมเป็นคนใจแข็งนะตามจีบผมมายากหน่อยเรียวตะก็บอกว่าความเป็นหมาโกลเด้นหน้าด้านนะก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมหน้าด้านผมตามจีบพี่ได้อยู่แล้วส่วนเขาจะจีบกันติดไม่ติดเซจิจะเลือกที่จะตาบอดหรือว่าจะอยู่กับไอหมาน้อยโกลเด้น10 ปีของตัวเองเนี่ยก็ต้องไปตามอ่านใน Autumn Disrupt นะคะ
อุ้ย
หมาเด็กอบอุ่นว่ะ
โอ้ไอหมาเด็กอะไอหมาเด็กมันมาทำให้ใจเราอบอุ่นนะ
โอ้โหฟินมากเลยคือโซ่จะบอกว่าเรื่องนี้มันน่ารักตรงที่ว่าคือมันเกิดเรื่องราวก่อนที่จะต้องตามหารักแท้หรือตามหาเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ยคือโชคชะตาอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้โหเนี่ยฟินอีกแล้ว
พระเอกตาบอดสีเป็น feel ตาบอดสีแต่ว่าพอไปเจอกับนายเอกปุ๊บเอ้ยจากโลกที่เป็นขาวดำ
ก็กลับมาสดใส
สดใส โห ความรักแต่แต่ความรักแต่แต่
เรามาถึงเรื่องที่ 4 เล่มที่ 4 verse ที่ 4 ปลายปีสุดท้ายกันแล้ว เข้ากับเทศกาลช่วงนี้พอดีก็คือ Winter Winter จะเข้ากับอะไรดี Winter ก็เข้ากับ Winter Dream ชื่อภาษาไทยก็คือเธอคือความฝัน
ชื่อมีความแบบอบอุ่น feel แบบฝันฝันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมาแนวแบบน่ารักน่ารักแน่เลย
เป็นเกี่ยวกับความฝันที่นำพาให้เราได้อาจจะเป็นเดจาวูหรือแบบฝันแล้วเอ้ยมันเกิดขึ้นจริงพาเราไปนำเจอกับใครคนหนึ่ง ก็เป็นไปได้
ไปเจอกันในฝันหรือเปล่า <laughs> อย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยทายถูกเหรอหรือเปล่า
เอออาจจะใช่
เนี่ยเป็นไปได้เป็นไปได้เจอในความฝันแบบเอ้ยอาจจะยังไม่เคยเจอตัวจริงกันมาก่อนแล้วแบบวันหนึ่งเรามาเจอตัวจริงเฮ้ยคนนี้คุ้นๆเหมือนในฝันเฮ้ย
เฮ้ย แต่งเองวะเนี่ย
เฮ้ยนักเขียนปะเนี่ย
Dreamverse เนี่ยมันก็คือการที่เราอะได้ฝันอีกอย่างหนึ่งกับชีวิตจริงก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าเราอะชอบอยู่ในความฝันแล้วถ้าเราฝันไปตลอดเนี่ยเราจะไม่ตื่นไปตลอดกาลเรื่องนี้มันก็จะมาถูกกับฤดูหนาวเรื่องของเรื่องคือเราจะแบ่งเป็นหน้าร้อนกับหน้าหนาวอยู่ในเรื่องเดียวกันหน้าร้อนเนี่ยมันเป็นหน้าร้อนที่สดใสมันมีความรักมันมีความดอกไม้เบ่งบานมีชายทะเลเพราะว่าในชีวิตจริงอะของจินก็คือพระเอกคนหนึ่งในเรื่องเนี่ยเขาอยู่ในเมืองที่เป็นหุบเขาที่โดนภูเขาล้อมรอบอยู่ในเมืองในญี่ปุ่นเขาได้รับมรดกเป็นโรงแรมออนเซ็นโบราณที่มีตั้งแต่สมัยยุคเมจิมาเลยซึ่งมันได้รับมรดกมาเป็นร้อยๆปีมรดกอันเนี้ยจริงๆแล้วเขาอะจะต้องไม่ได้แต่แม่เขาอะไปแย่งชิงจากพี่น้องทั้งหมดมาให้เพื่อให้จินดูแลเพราะว่าจินจะได้มีธุรกิจมีอะไรทำก็เป็นผู้บริหารโรงแรมออนเซ็นท่านหนึ่งที่รับเฉพาะแขกที่ค่อนข้าง exclusive เพราะว่าเมืองที่อยู่เนี้ยมันค่อนข้างห่างไกลอยู่ไกลมากมันไม่ใช่นั่งรถไฟสายท่องเที่ยวที่มันจะผ่านมาได้มันจะต้องนั่งรถไฟ local มาอีกอะไรมาอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนั่นแหละทำให้เรย์หนุ่มลูกครึ่งอเมริกันญี่ปุ่นที่หนีการจับคุมถุงชนของพ่อที่เป็นเจ้าของ chain โรงแรมเช่นกันที่อเมริกามาที่นี่ก่อนที่นางที่จะมานางก็ฝันนางฝันถึงใครสักคนนึงไม่รู้แต่ว่านางจำไม่ได้พอฉันมาเมืองนี้ปุ๊บฉันก็ติดต่อกับคิโยชิซึ่งเป็นเจ้าของโฮมสเตย์แล้วก็เป็นเพื่อนกับจินเนี่ยซึ่งแบบจริงๆแล้วว่าในชีวิตอะคือจินอะก็ต้องการบริหารแค่โฮมสเตย์เล็กๆไม่ได้อยากได้โรงแรมใหญ่โตอะไรเขาก็เลยติดต่อมาที่คิโยชิแล้วเขาก็จะอยู่ที่นี่เพื่อหนีการแต่งงานของเรที่อเมริกามาอยู่ที่เนี่ยสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยเยอะเพราะฉะนั้นก็จะแบบว่าพ่อก็ตามตัวหายากอะไรอย่างนี้แต่ปรากฏว่าด้วยความที่ทางมันเป็น local อะแล้วนางก็ไม่ได้สันทัดภาษาญี่ปุ่นอะไรมากมายนางก็เลยไปลงเมืองผิดทีนี้ความสัมพันธ์ของสองคนเริ่มขึ้นเพราะว่าเขาก็เริ่มรู้จักกันมากขึ้นทีนี้เรอะทำเหมือนไม่สนใจเรื่องธุรกิจของครอบครัวแต่ว่าเรอะเขาก็มีความรู้เรื่องโรงแรมเขาก็มาช่วยจินในการบริหารว่าเวลามีปัญหานู่นนี่นั่นมีคนเกิดอุบัติเหตุในโรงแรมทำยังไงแล้วทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปนอนในความฝันทั้งสองคนได้เจอกันแต่จำกันไม่ได้แต่มันก็จะมีเหตุอย่างหนึ่งที่เกิดในความฝันแล้วในชีวิตจริงตื่นขึ้นมาปุ๊บดันเกิดเรื่องอย่างนั้นที่มันเหมือนกันทำให้เกิดการแบบว่าเอ๊ะคนนี้ใช่ชายในฝันของเราหรือเปล่าแล้วจินอ่ะเขาก็ไปเจอไดอารี่ของแม่เขาว่าสาเหตุที่แม่เขาหลับตายไปอ่ะเพราะว่าเขาได้เจอกับพ่อในความฝันแล้วก็กลับมาเขียนไดอารี่
อ้าวเหรออุ้ยขนลุก
จินก็มีความรู้สึกว่าชีวิตในความฝันของเขาอ่ะมันมีความสุขกว่าชีวิตในความเป็นจริงทีนี้คิโยชิไม่ยอมคิโยชิคือ keyword สำคัญนะว่าฉันจะไม่ยอมปล่อยให้เพื่อนฉันหลับตายไปแน่นอนแล้วก็คือสังเกตเห็นทั้งสองคนเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่อยู่ตรงกลางแล้วก็คือไอ้แขกฉันก็นอนทั้งวันอีเพื่อนฉันก็นอนทั้งวันอีสองคนนี้มันไปเจอกันในฝันหรือเปล่าจินจะ เล่าเรื่องความฝันตัวเองให้เพื่อนฟังแล้วจะตรงกับที่เรเล่าความฝันให้ฮิโยชิฟังไหมแล้วทั้งสองคนจะเลือกอยู่ในความฝันที่ต่างคนต่างมีความสุขหรืออยู่ในความชีวิตจริงที่แบบว่ามี force อะไรมากมายที่จะเข้ามาเนี่ยเขาจะเลือกอะไร ติดตามได้ใน Winter Dream เธอคือความฝันค่ะ
อุ้ย
คุณคิดว่าเขาจะเลือกความฝันหรือความจริง
อันนี้ตอบยากเลยอะเพราะว่ามันก็แบบไปได้ทั้งสองทางเลยขึ้นอยู่กับว่าอยากได้ mood แนวไหนจะแบบดราม่าไปเลยก็อาจจะแบบว่าอยู่ด้วยกันในความฝันตลอดไป
เรื่องนี้จะมีความขมปะเนี่ย
อุ้ยแต่มันก็แบบถ้าจะดราม่าก็แบบไปให้สุดมันก็แบบสุดทางเหมือนกันนะ
ชอบเรื่องนี้
อุ้ยเรื่องนี้ก็มีความแอบลุ้นตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะว่าสุดท้ายแล้วมันจะเอ้ยลงเอยหรือเปล่านะนายเอกจะเลือกทางไหนอุ้ยน่าสนใจเมื่อกี้ฟังแล้วก็เอ้ยแอบตื่นเต้นขนลุก
มันเกิดขึ้นในความฝันน่ะซึ่งมันต้องอยู่ระหว่างคาบเกี่ยวที่ว่าเราต้องเลือกอะถ้าสมมติใช้ชีวิตจริงแต่มันเจอเรื่องราวมากมายกว่าจะ happy ได้อะถูกไหมล่ะแต่ถ้าเกิดว่าในความฝันปุ๊บมัน happy ไปเลยอะกับคุณแม่ที่แบบเขียนจดหมายไว้ว่าเออคุณแม่เจอคุณพ่อนะคุณแม่แบบเขียนไดอารี่ไว้แล้วคุณแม่ไปแล้วไปอยู่กับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคิดอะไรเห็นนะอินเลยเห็นนะแค่นี้ยังอินเลยเห็นไหม
ค่ะแล้วตอนนี้เราได้เข้าสู่ช่วงป้ายยามาแน่
ป้ายยามาแน่ เนี่ยเป็นช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
จากนิยายที่ฟังมาทั้งหมดวันนี้นะคะ เราขอเลือกเรื่อง Autumn Disrupt ค่ะนี่เลยนี่ ขอรบกวนรักหน่อยนะครับ เรื่องนี้เป็นเลย เพราะว่าแบบว่าชอบความที่แบบมันมีความแฟนซีในเรื่องที่แบบว่าตัวเอกต้องแบบว่ามองไม่เห็นสีเป็นแบบเห็นแค่แบบสีขาวดำจนแบบไปเจอเนื้อคู่ถึงแบบทุกอย่างมันถึงแบบมีสีสันขึ้นมาเฮ้ยมันมีความแบบ autumn มันมีความอบอุ่นในหัวใจ รู้สึกว่าเรื่องนี้ฟินแน่นอนนี่ค่ะ ขอ recommend เรื่องนี้ไปเลย
โซชอบเรื่องนี้ครับผม Love Season Number 1 เลนชายแววเสียงฝนพรำโอ้โหคือฟังมาแบบ4เรื่องใช่ไหมเรื่องนี้ยังอยู่ในใจโซ่อยู่เลยอะคือมันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าสมมติว่าคนเราอะได้ยินเสียง เนื้อคู่ตัวเองอยู่ในหูจริงๆอะและอะคำถามต่อไปต้องไปตามหาอีกเสียงใครอะถูกไหมล่ะเนี่ยแค่นี้ก็น่าสนใจที่สุดแล้วโซ่ว่าเรื่องนี้ขอป้ายยาทุกคนไว้ตรงนี้เลยครับ
และเรื่องที่เน่เลือกนั่นก็คือ Love Season Number 2 Summer Crime นาฏกรรม Summer ค่ะ เพราะว่ามันมีความตื่นเต้น เฮ้ย เรารู้สึกว่ามันดูรู้สึกได้น่าจะแบบ เอ้ย รัก ตลก ตื่นเต้นเร้าใจ น่าจะครบรสอยู่ในเรื่องนี้เลย ก็เลยอยากจะแนะนำเรื่องนี้นะคะ ใครที่ชอบแนวนี้ หรือใครที่ไม่ชอบของแนวสไตล์แบบนี้ ก็ยังมีอีก 3 เล่มนะ ซึ่งมันมีแบบครบรสเลย แบบว่าเราสามารถอ่านเล่มไหนก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราอ่านตามเรียงเนี้ย เราก็จะได้รู้จักทุกตัวละครที่แทรกเข้ามาในเรื่องเลย
ลองเรียงตามฤดูกาลมาเลย
ใช่ คิดว่าอ่านครบน่าจะฟินกว่า
สำหรับการขายหนังสือที่มันเป็นยกซีรีส์อย่างนี้นะคะ หลายคนอาจจะดูว่าขายยากวิใครจะซื้อหนังสือที่แบบหลายเล่มพร้อมกันแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่าให้ฟังแล้วคือเนื้อเรื่องอ่ะมันน่าสนใจแบบต่อเนื่องติดต่อกันไปอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยให้เราอ่ะขายหนังสือได้ง่ายขึ้น ถ้าสำหรับนักเขียนที่รอเขียนอยู่เขียนเป็นซีรีส์เขียนเป็นจักรวาลให้เขามาผูกกันและดูเป็นเรื่องราวเดียวกันเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราขายได้ง่ายขึ้น เขาจะมีคำถามว่าอ่านแยกได้ไหมบอกได้ แต่ถ้าอยู่อ่านรวมกันนะมันจะสนุกกว่า จริงๆขายเป็นซีรีส์ขายได้ง่ายกว่าขายที่แบบเป็นเล่มเดียวๆเพราะว่าเวลานักอ่านเขาอยากอ่านยกเซตเหมือนอย่างที่เวลาเราแบบอ่านหนังสือแปลแล้วเราก็อ่านหนังสือหลายๆเล่มพร้อมกันเลยอ่านหนังสือแบบที่แบบเป็นซีรีส์อย่างเงี้ยจะรู้สึกว่ามันโอเคกว่าอ่านเล่มเดียวจบ ก็สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะของบัวก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจมอคค่าปั่นใส่วิปนะคะ search มอคค่าปั่นใส่วิปก็สามารถกดติดตามกันได้เลย ก็จะมีการอัปเดตนิยายใหม่ๆ ตอนใหม่ๆได้นะคะ หรือว่าใน X Twitter ก็จะเป็นมอคค่ามิกวิปวิปที่เป็น VIP หรือถ้าอยากจะไปดูที่ร้านหนังสือ ซึ่งมีหนังสือของนักเขียนอิสระมากมายนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่ใน Twitter ก็จะเป็นร้านมอคค่าบุ๊กหรือว่าในแฟนเพจก็มีเหมือนกันค่ะเป็นร้านหนังสือมอคค่าบุ๊กเป็นภาษาไทยค่ะ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อหนังสือได้ หรือว่า search ในแอปส้มก็สามารถเจอร้านหนังสือได้เช่นกันนะคะ เผื่อว่ามีคูปองอะไรอย่างนี้ก็ไปกดรับซื้อหนังสืออุดหนุนหนังสือนิยายจากนักเขียนอิสระกันได้นะคะ เพราะว่าช่องทางการขายของนักเขียนอิสระตอนนี้ก็จะมีเหลือน้อยลงเรื่อยๆ แต่ว่าการแข่งขันสูงมาก เพราะฉะนั้นฝากติดตามมอคค่าบุ๊กมอคค่ากรุ๊ปและมอคค่าปั่นสวิปด้วยนะคะ
เอาละครับผมทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับผม EP ที่ 2 แล้วครับผมทุกคนฝากคอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหมครับว่าในเรื่องเนี้ยทุกคนชอบเรื่องอะไรกันบ้าง แล้วก็มีอะไรติมีอะไรแบบชื่นชมฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับผม Influduction นั่นเองครับ
และสุดท้ายนะคะ ช่องทางของเค้กเองนะคะ IG @anotherplanet นะคะ
ฝากช่องทางติดตามโซ่ไว้ด้วยนะครับผม Facebook Instagram TikTok นะครับผม sobita.wc ครับผม
ทักมาได้เลยค่ะยืมเงิน5,000 บาทพี่โซ่แจกฟรี
และสุดท้ายนี้ขอฝากช่องของเนเน่ไว้ด้วยนะคะ นั่นก็คือ IG TikTok Facebook เนี่ย nay_nanthanut ค่ะ เนนันทนัทค่ะ ไว้สัปดาห์หน้าจะมีอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ ไว้เจอกันค่ะ